บอกว่าท่านไม่มีส่วนรู้เห็นว่าใครเนี่ยเอาซากสัตว์ป่ากองมหึมาขนาดนั้นเนี่ยมาซุกซ่อนเอาไว้ที่กุฏิของเจ้าอาวาสคุณผู้ชมเชื่อไหมคำให้การของเจ้าอาวาสแล้วคุณผู้ชม คิดต่อไหมครับว่าซากสัตว์ป่าเหล่านี้ ถูกสังหารนะครับแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เก็บไว้ในลักษณะทรงนี้เนี่ย ทำไปด้วยเหตุผลอะไรเป็นขบวนการค้าซากสัตว์ป่าหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ยุคลชนข่าวจะได้นำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบโอ้โหฟังข่าวแล้วก็น่าตกใจเหลือเกินนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งมันต้องตามต่อให้สุดคุณผู้ชมครับนั่นก็คือขบวนการเชื่อมจิตหลังจากเมื่อวานนี้แม่ของเด็กเชื่อมจิตเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีไอ้ผมได้ยินได้ฟังก็ตกใจนะครับนี่แม่แก แกแจ้งไปแล้วสิบห้าคดีนะครับไม่นับรวมคดีที่มอบหมายกับทนายความเนี่ยไปฟ้องร้องที่ศาลซึ่งยังไม่ได้แจ้งออกมาว่ามีกี่คดีเอาว่าอย่างต่ำอ่ะสิบห้าคดีแล้วมันมีช็อตสำคัญนะตอนที่แม่คือ คุณผู้ชมผมเนี่ยเข้าใจตำรวจนะเข้าใจท่านผู้กำกับสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีคือแม่เล่นมาแจ้งจับสิบกว่าคดีแบบนี้ตำรวจเขาก็มีงานมีการทำนะครับเขาต้องไปดูแลสารทุกข์สุขดิบคดีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกหลายคน ผู้กำกับก็เลยเน้นย้ำกับแม่เน้นย้ำกับพนักงานสอบสวนว่าเวลาที่จะมาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยหลักฐานมันต้องพร้อมนะแล้วก็ต้องแยกแยะให้ออกนะว่าอันไหนคือการลงบันทึกประจำวัน อันไหนคือการแจ้งความเนี่ยคุณผู้ชมครับหัวเนี่ยจะปวดเหลือเกินนะครับแล้วล่าสุดทนายอนันตชัยก็ออกมาซัดกลับแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามกันแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องราวที่น่าตกใจอีกแล้วนะครับเกิดขึ้นในวงการสงฆ์ของประเทศไทยตามภาพข่าวที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตอนบ่ายสามโมงของวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับนายพนัสกรโพธิบัณฑิตผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการพิเศษ แล้วก็หัวหน้าชุดเหยี่ยวดงหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชเรียกว่าผนึกกำลังกันมาเนี่ยนะครับหลายหน่วยงานได้รับแจ้งครับว่ามีบุคคลลักลอบไปล่าสัตว์ป่าหลายชนิดเอามาซุกซ่อน ไว้ในกุฏิของพระที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งต่อมาไปตรวจสอบทราบชื่อก็คือวัดผ่านศึกอนุกูลตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมเคยเคยไปปากช่องไหมครับมันก็จะอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่อุทยานที่มีป่าเขามีสิงสาราสัตว์เนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่เป็นจำนวนมากถึงตรงนี้ก่อน ไปอยู่ที่กุฏิของเจ้าอาวาสได้ยังไง เมื่อเดินทางไปถึงวัดก็เจอกับพระปรัชกิติชัยวรธรรมโมเป็นหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับก็ขอตรวจสอบในตู้เย็นมีตู้เย็นด้วยนะครับในกุฏิที่ไม่มีพระจำพรรษาอยู่ภายในวัดดังกล่าวพบซากอะไรอ่ะตั้งใจฟังนะครับซากหมีควายนะครับ หัวกระทิงอีกหนึ่งหัวหัวเลียงผาอีกสองหัวอุ้งเท้าหมีจำนวนสี่อุ้งเท้าเก้งอีกหนึ่งตัวน้ำหนัก สิบสี่จุดสี่ กิโลกรัมแล้วก็ของกลางอื่นๆทั้งหมดทั้งมวลเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณผู้ชมเห็นตู้เย็นไหมไม่ใช่ตู้เย็นเหมือนที่บ้านคุณผู้ชมนะครับอันนี้ตู้เย็นแช่ของแข็งนะครับเนี่ย นะตู้ฟรีซอ่ะ ตู้แบบนี้มันจะไปอยู่ตามร้านอาหารต่างๆที่เขาต้องเก็บของสดๆเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเน่าเสีย วัดมีตู้เย็นแบบนี้มันไม่ใช่มัน มีไปทำไมอะครับคุณผู้ชมครับคือกำลังตั้งคำถามว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า ขณะที่นายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟังนะครับว่าเบื้องต้นทราบมานะครับว่าเจ้าหน้าที่มีสายลับได้รับแจ้งจากคนในวัดนั่นแหละ นะมาแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบเพราะทนพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ไม่ไหวเอาวัดซึ่งถือว่าเป็นสถานที่อภัยทานมาเป็นสถานที่เอาซากสัตว์ป่ามาซุกซ่อนเอาไว้อาจจะทำให้พระในวัดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมัวหมองไปด้วยก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้เข้ามาตรวจสอบเนื่องจากวัดแห่งนี้อยู่ไม่ห่างจากเขตอุทยานนะครับเบื้องต้นได้รายงานไปถึงคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชนะครับพอทราบเรื่องแล้วก็นำส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาต่อไปแล้วหลังจากนั้นคือมันเป็นเรื่องของทางโลกแล้วก็ทางธรรมก็เลยมีความจำเป็นต้องประสานไปยังพระครูอุดมสุขโกศลเป็นเจ้าคณะตำบลพญาเย็นเขตสามในฐานะพระที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็จะได้นิมนต์พระประหลัดกิติชัยมาทำการสอบสวนแต่เบื้องต้นหลวงพ่อให้การปฏิเสธนะครับอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นของใครเอามาซุกซ่อนอยู่ในกุฏิของพระที่ไม่มีพระจำวัดอยู่นะครับคือจะบอกว่าเอาซากสัตว์ป่ามาซุกเอาไว้เนี่ยโดยไม่รู้ว่าเป็นของใครคุณผู้ชมและไอ้ตู้เย็นแช่แข็งของสดเนี่ย มันมาอยู่ในกุฏิได้ยังไงล่ะครับเนี่ยเป็นตู้แบบเนี้ยไม่ใช่ตู้เย็นที่อยู่ตามบ้านเรือนของคุณผู้ชมทั่วไปมันชักทำแม่งทำแม่งนะครับอ่ะลองฟังดูฮะ
ตอนนี้ที่เราตรวจเจอก็เป็นซากสัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับนะฮะก็เบื้องต้นก็คงต้องแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการครอบครองซากสัตว์ป่าสงวนและซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ เท่าที่จากการสืบสวนแล้วเนี่ยเนื่องจากว่า มีพระที่ที่อยู่ในวัดนะครับมีความชื่นชอบในเรื่องของการรับประทานเนื้อสัตว์ป่านะครับก็สั่งให้ในทางพราน เข้าไปล่าแล้วก็มาขายให้นะครับนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีซากสัตว์ป่าในข้างในครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับคือถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมตรวจค้นเนี่ยบอกว่ามีพระ แล้วก็มีรสนิยมชอบรับประทานสัตว์ป่านะครับ แล้วกินหมดเหรอครับเนี่ยมันตั้งหลายตัวนะครับแล้วก็มีเป็นจำนวนมากหรือเป็นลักษณะของการค้าขายด้วยอย่างไรก็ตามนะครับพระปลัดกิติชัยที่ถูกตั้งข้อสงสัยได้ขอประกันตัวออกไปในวงเงิน แปดหมื่น บาทซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กลางดงก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไปนะครับเนื่องจากพระปลัดเนี่ยท่านยืนยันนะว่าไม่รู้ว่าเป็นของใครเช้าวันนี้นักข่าวของเราเดินทางไปตรวจสอบที่วัดผ่านศึกอนุกูลพบว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงา รวมทั้งนักข่าวของเรานะครับพยายามไปตามหาเจ้าอาวาสที่กุฏิของพระปลัดกิติชัย ปรากฏว่าพระปลัดเนี่ยนะครับเดินหนีเข้าไปในกุฏิเลยนะครับไม่ออกมาพูดจาอะไรสักนิดกับนักข่าวหน่อยละครับปิดประตูเงียบไม่ยอมออกมาหลักฐานอีกชุดหนึ่งที่ชุดพญาเสือตรวจสอบพบโอ้โหคุณผู้ชม นี่วัดหรืออะไรครับเนี่ยไปเจอน้ำยาฟอร์มาลีนขนาดบรรจุยี่สิบกิโลกรัมจำนวนหนึ่งแกลลอนอยู่ในกล่องพัสดุชื่อผู้รับก็คือพระปลัดกิติชัยแปลกอีกไหมคุณผู้ชมครับคือเมื่อสักครู่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพูดเองนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นใครนะแต่ชาวบ้านแจ้งมาบอกว่ามีพระในวัดเนี่ยชอบกินสัตว์ป่าเอาว่ากันง่ายๆนะครับ แล้วถ้าชอบกินสัตว์ป่าเฉยๆเนี่ย เอาน้ำยาฟอร์มาลีนเนี่ยมาทำไม คุณผู้ชม ไม่กลัวเป็นอะไรเหรอครับถ้าจะเอาน้ำยาฟอร์มาลีนมาแช่สัตว์ป่าที่ตัวเองกิน หรือมันเป็นขบวนการค้าสัตว์ป่าอยู่ภายในวัด ขนาดนี้แล้วนะครับประเทศไทยเนี่ยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับพระปลัดกิติชัยในความผิดฐานครอบครองสัตว์ป่าสงวนและก็สัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับในขณะเดียวกันพระผู้ใหญ่ที่อยู่ในฝ่ายการบังคับบัญชาพระปลัดกิติชัย วันนี้นะฮะไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวแม้แต่คนเดียวนะครับคือจริงๆอันนี้ต้องถึงสำนักพุทธไหมคุณผู้ชม โอ้โหเรื่องใหญ่ไหม เรามาไกลกันถึงขนาดนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวยุคนชนข่าวเนชั่นทันข่าวค่ำจะติดตามกันต่อนะครับว่า สั่งซื้อน้ำยาฟอร์มาลีนมาทำไม แล้วทำไมต้องมีตู้เย็นขนาดใหญ่เหมือนกับตู้เย็นทำการค้ามันไม่ใช่ตู้เย็นอยู่ที่บ้านทั่วไปหรอกครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะอันนี้เอามาเปิดประเด็นเอาไว้ก่อน